การอัดจาระบีปั๊มน้ำเครื่องพ่นยาเนี่ยเราอัดตรงไหน อัดมากอัดน้อยแค่ไหนเราจะ หมุนมากหมุนน้อยแค่ไหนแล้วถ้าเราอัดจาระบีเยอะเกินไป มันมี ข้อเสียอย่างไรลักษณะของปั๊มน้ำเครื่องพ่นยานะครับผม
ไร
ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะฮะคือเป็นตัวเดียวกับที่อยู่ข้างในนี้นะครับผมเดี๋ยวพี่โตจะให้ดูตรงนี้ก่อนนะฮะ ลักษณะของเครื่องพ่นยาโดยทั่วไปก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม ก็จะมีที่อัดจาระบีสองฝั่งก็คือตรงนี้หนึ่งฝั่ง แล้วก็ตรงนี้หนึ่งฝั่งนะครับผม วิธีการอัดจาระบีนะครับผมเราก็จะใช้วิธีการ หมุนนะฮะ หมุนแบบนี้นะครับผมหมุนแบบนี้ หมุนไปทางด้านขวานะครับผม เพื่อให้ทุกคนได้เห็นภาพนะครับผมพี่โตขอสาธิตจากตัวปั๊มที่ถูกถอดออกมาตรงนี้ดีกว่านะฮะวิธีการอัดจาระบีนะครับผมเราจะหมุนไปทางด้านฝานะครับ หมุนไปทางด้านฝา หมุนไปจนฝาจะตึงมือนะครับผมอันนี้คือหมุนมาครึ่งรอบนี่ก็เริ่มตึงมือแล้วนะฮะพอตึงมือนะครับผมเราจะหมุนเพิ่มไปอีกแค่นิดเดียวนะครับผม ปึ๊บ เนี่ยเราจะหมุนเพิ่มมาก็ถัวเฉลี่ยแล้วก็ประมาณ1รอบนะครับผม1รอบแต่ถ้าเกิดว่าของใคร หมุนแล้วมันยังว่างอยู่ ก็ ใช้อยู่ประมาณไม่เกิน2รอบนะครับผมไม่เกิน2รอบก็คือถัวเฉลี่ยแล้วก็คืออยู่ประมาณ 1-2 รอบนะครับผมเนี่ยพอมันเริ่มตึงมือเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับผมหลังจากที่เราหมุนมาจนตึงมือแล้วนะครับผมแล้วถ้าเกิดว่าเรายังฝืนอัดต่อเนี่ย มันจะมีข้อเสียอะไรเดี๋ยวพี่โตจะให้ทุกคนดูตรงนี้นะครับผม ตรงนี้นะครับ ทุกคนเห็นจาระบีที่มัน ล้นออกมาตรงนี้ไหมครับ อันนี้นะครับผมคือการที่เรา อัด พอมันตึงมือแล้วเราอัด จาระบีมันก็จะล้นออกมาตรงนี้นะครับผมตรงนี้นะ เดี๋ยวพี่โตจะเอาทิชชู่เช็ดนะครับผมเช็ดออกแล้วก็เดี๋ยวจะหมุนให้ดูใหม่นะฮะ ตอนนี้เราเอาทิชชู่เช็ดออกหมดแล้วนะครับผม เดี๋ยวพี่โตจะ ฝืนหมุนให้ดูอีกนิดนึงว่าถ้าเราฝืนหมุนไปเรื่อยๆเนี่ยจาระบีเนี่ยมันจะมาปิ้นออกตรงนี้นะครับผม นะเดี๋ยวซูมภาพอีกนิดนึงนะครับผม อันนี้เดี๋ยวพี่โตจะหมุนให้ดูนะครับผมนี่จาระบีมันเริ่มปิ้นออกมาตรงนี้แล้วนะ หมุนเพิ่มอีกนิดนึง หมุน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 เห็นไหมพอพี่โตหมุนไปเรื่อยๆจาระบีมันก็จะปิ้นออกมาเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับ เนี่ยแล้วมันไม่ได้ปิ้นมาแค่ตรงนี้นะครับผมทุกคนสังเกตจากข้างในนี้นะเห็นไหม จาระบีมันปิ้นมาข้างในนี้เลยนะครับผม นี่พี่โตยังหมุนหมุนเรื่อยๆนะฮะ พอหมุนเรื่อยๆจาระบีมันก็ดันออกมาเรื่อยๆนะครับผมอันนี้นะครับผมคือข้อเสียของการ ที่เราฝืน หมุนที่อัดจาระบีนะครับผม เพราะฉะนั้นวิธีการใช้งานเนี่ยเรา เราหมุนแค่พอตึงมือพอตึงมือเนี่ยเราก็หมุนเพิ่มอีกนิดนึงนะครับผมประมาณสักครึ่งรอบแค่นั้นแหละ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมไม่ต้องหมุนจนจาระบีล้นออกมาแบบนี้นะครับผมส่วนวิธีการเติมจาระบีนะครับผมถ้าเกิดว่าจาระบีมันหมดถ้วยเนี่ย มีวิธีการเติมแบบไหนเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับผม พอดีอันเนี้ยโชคดีคือมันหมดพอดีเลยเดี๋ยวพี่โตจะใช้อันนี้เป็นตัวสาธิตให้ดูนะครับผมเราก็จะหมุนไปทางด้านซ้ายนะครับผมหมุนไปทางด้านซ้าย จากที่เราหมุนมานะฮะ มันก็จะเป็นเกลียวนะครับผม ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะฮะจาระบีหมดเกลี้ยงเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาเติมจาระบี ใส่ฝาอัดกันนะครับผม ก็อุปกรณ์ที่เราจะต้องมีก็คือไม้เป็นแบนสักหนึ่งอันนะครับผม แล้วก็ตักจาระบีขึ้นมา เนี่ยแล้วก็มาป้ายใส่ถ้วยไว้นะฮะใส่ถ้วยหรือใส่ฝาอัดจาระบีไว้นะครับ ปาดนะครับผมปาดให้ตรงช่วงนี้มันบุ่มไว้นิดนึงนะฮะไม่ต้องปาดเสมอแบบนี้นะครับผม ไม่ต้องปาดเสมออย่างเงี้ยปาดเสมออย่างนี้แล้วมันจะใส่ยากนะฮะปาดให้มันเป็นหลุมไว้นิดนึงนะครับผมตรงกลาง จากนั้นนะครับผมเราก็เอา ฝาอัดจาระบีที่เราใส่จาระบีนะ ใส่แล้วก็หมุนไปได้เลยนะครับผมเขาจะเป็นเกลียวนะฮะเราหมุนได้เลยนะครับ หมุนไปทางด้านฝานะฮะ ปึ๊บตอนนี้ก็ตึงมือแล้วนะครับผม พอตึงมือนะฮะเราฝืนไปอีกนิดนึงนะฮะฝืนนิดเดียวปึ๊บอ่ะ นิดเดียวนะฮะไม่ต้องฝืนเยอะนะครับผมเพราะว่าเนี่ยขนาดเมื่อกี้นี้พี่โตฝืนมันนิดเดียว จาระบีตัวนี้ปิ้นมาเลยนะฮะเนี่ย คือถ้าเราฝืนเยอะจาระบีมันก็จะปิ้นออกมาเยอะนะครับผมนั่นหมายความว่าพอมันตึงมือปุ๊บเราบิดไปอีกนิดนึงนะครับผมก็ใช้ได้นะครับผม แล้วเดี๋ยวพอมันใช้งานไปเรื่อยๆเนี่ย พอจาระบีตัวนี้มันหมดอ่ะไอ้ตรงนี้มันก็จะหลวมพอหลวมปุ๊บเราก็หมุนไปให้ตึงมืออีกนะครับผมก็เสร็จแล้วนะครับผมสำหรับการอัดจาระบีนะครับผมทั้งสองข้างเลยนะฮะทีนี้มันจะมีปัญหาอยู่ตรงที่ว่า จาระบีข้างเนี้ย มันอัดไม่ยากนะครับผมเพราะว่ามือเราเนี่ยมันสามารถสอดเข้าไปแล้วก็หมุนหมุนหมุนได้นะครับผมปัญหาก็คือ ข้างเนี้ยมันจะอัดยากนะครับผมซึ่งจริงๆข้างเนี้ยมันมีเทคนิคนะฮะเดี๋ยวพี่โตจะบอกเทคนิคนะครับผมว่าการอัดจาระบีข้างนี้ให้อัดง่ายๆทำยังไงนะครับผม ให้เราเอาถังสีฟ้าก็ได้นะฮะแล้วก็เอา เครื่องพ่นยาเนี่ยตั้งบนตูดถังนะครับผม แล้วก็เลื่อนมานะฮะเลื่อนมาแบบนี้นะครับผมเลื่อนมาให้ถึงขอบนี้เลยนะฮะหรือถ้าไม่ตั้งบนถังจะตั้งตรงไหนก็ได้ที่มันสูงๆนะครับผมบนโต๊ะก็ได้หรือที่ไหนก็ได้ฮะ ให้อยู่ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับผม แล้วก็เราก็ นั่งย่อลงมานะครับผมนั่งลงมานั่งลงมานี่นะ พอเรานั่งลงมาเสร็จนะครับผมมันจะมีช่องตรงนี้ระหว่างตรงนี้นะเราก็เอามือของเรานะครับผมนี่ทำแบบนี้นะเอามือของเราเอื้อมไปปุ๊บ แล้วก็ไปจับเนี่ยมันจะหมุนได้ง่ายๆเลยนะครับผมแต่ถ้าเรายืนขึ้นเราอยู่ในตำแหน่งที่สูงกว่าเนี่ยมือเข้าไปเนี่ยมันไม่ถนัดนะฮะ จะมือข้างซ้ายก็ไม่ถนัดมือข้างขวาก็ไม่ถนัดนะครับผมแต่ถ้าเราเอาเครื่องพ่นยาวางไว้แบบนี้ ไว้บนถังแบบนี้แล้วเรา นั่งลงมานะครับผมนั่งลงมาให้เตี้ยฝ่าเครื่องพ่นยานะครับผมแล้วเอามือซ้ายของเรานะฮะ ตรงนี้นะครับผมที่อัดจาระบีมือซ้ายของเราเอื้อมไปนี่ ปุ๊บแล้วก็หมุนได้ง่ายๆเลยนะครับผม นี่หมุนได้ง่ายๆเลยนะ หมุนสบายเลยนะครับผม ก็ถ้าใครมีปัญหา อัดจาระบีตรงนี้ยากนะครับผมก็ใช้เทคนิคนี้ได้นะฮะ เรียกว่าให้เครื่องพ่นยาเนี่ยมันอยู่สูงกว่าเราแล้วเราก็เอามือซ้ายนะครับผมล้วงเข้าไปมันจะมีช่องพอดีเลยนะฮะ ช่องตรงนี้พอดีเลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจพี่โตด้วยนะครับสวัสดีครับ